ครั้งที่ 234
ภวังค์ที่ถูกกระทบชื่อว่าอตีตภวังค์ เวลาที่รูปารมณ์กระทบกับจักขุปสาทะกระทบกับอตีตภวังค์เมื่ออตีตภวังค์ดับไปเป็นปัจจัยให้ภวังค์ไหวชื่อว่าภวังคจลนะ เมื่อภวังคจลนะดับไปแล้ว ภวังค์ดวงต่อไปเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เป็นภวังคุปเฉทะสิ้นสุดของกระแสภวังค์ เมื่อภวังคุปเฉทะซึ่งเป็นภวังค์ดวงสุดท้าย ของกระแสภวังค์ดับไปแล้ว จิตดวงต่อไป คือ อาวัชนะจิตภาษาบาลีใช้คำว่าอาวัชนะจิต ซึ่งแปลโดยศัพท์ว่ารำพึงถึงอารมณ์ แต่คำว่ารำพึงนี่ไม่ใช่มานั่งคิดถึง ใช้คำว่ารำพึงแต่หมายความว่ารู้ อารมณ์ที่กระทบทวารความรู้มีเท่านั้นเองยังไม่เห็นยังไม่ได้ยินยังไม่ได้กลิ่นยังไม่รู้รสยังไม่รู้โผฏฐัพพะ เพียงแต่ว่าเมื่อมีอารมณ์กระทบประสาทะแล้วก็ภวังคจิตดวงสุดท้ายของกระแสภวังค์คือภวังคุปเฉทะดับไปแล้วเป็นปัจจัยให้จิตดวงต่อไปทำอาวัชนะกิจ รำพึงคือรู้ ในลักษณะของอารมณ์ที่กระทบทางทวาร จิตดวงนี้สามารถที่จะรู้อารมณ์ที่กระทบ ทั้งทางตาก็ได้หูก็ได้จมูกก็ได้ลิ้นก็ได้กายก็ได้ทั้งอารมณ์ที่ปราณีตและอารมณ์ที่ไม่ปราณีต โดยชาติการเกิดจิตดวงนี้ไม่ใช่วิบากจิต เป็นชาติกิริยาเพราะสามารถที่จะรู้อารมณ์ได้ทั้งที่เป็นอิทธารมณ์และอนิฏฐารมณ์ เมื่อทำกิจอาวัชนะคือรู้อารมณ์ที่กระทบที่ทวารแล้วจิตดวงนี้ก็ดับไป ทุกอุปาทขณะ ของจิต จะมีจิตตชรูปเกิดร่วมด้วย เว้นจิตเพียง14ดวงเท่านั้นที่ไม่มีจิตตชรูปเกิดร่วมด้วย คือจิตที่เห็น จักขุวิญญาณจิต2ดวง คือกุศลวิบาก1ดวงอกุศลวิบาก1ดวง กำลังเห็นดีๆเป็นจักขุวิญญาณกุศลวิบาก กำลังเห็นสิ่งที่ไม่ดีก็เป็นจักขุวิญญาณอกุศลวิบาก เพราะฉะนั้นจักขุวิญญาณที่ทำกิจเห็น2ดวงคือกุศลวิบาก1ดวงอกุศลวิบาก1ดวงไม่มีจิตตชรูปเกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นจิต14ดวงที่เว้นไม่มีจิตตชรูปเกิดร่วมด้วยนั้นก็ได้แก่จักขุวิญญาณ2ดวงโสตวิญญาณ2ดวงฆานวิญญาณ2ดวงชิวหาวิญญาณ2ดวงกายวิญญาณ2ดวง รวม10ดวง เป็นจิตที่อ่อนมากถ้าท่านทราบถึงปัจจัยให้เกิดจิต10ดวงนี้จะเห็นได้ว่า ไม่มีกำลังพอที่จะให้รูปเกิดร่วมด้วย แม้ปฏิสนธิจิตไม่มีรูปเกิดร่วมด้วยเพราะเป็นจิตที่มีกำลังอ่อน ไม่ใช่เพราะใครสั่งแต่เพราะเหตุว่าเพิ่งเกิดขึ้นเป็นดวงแรกกำลังยังอ่อนเพราะฉะนั้นไม่มีกำลังพอที่จะเป็นปัจจัยให้รูปเกิดร่วมด้วย และพอถึง จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณคือจิตเห็นจิตได้ยินจิตได้กลิ่นจิตลิ้มรสจิตรู้โผฏฐัพพะ ก็เป็นจิตที่อ่อน กำลังน้อยมาก คือเวลาที่สีกระทบกับจักขุปสาทะเป็นปัจจัยให้เกิดจักขุวิญญาณเกิดที่จักขุปสาทะ แล้วดับไป กำลังน้อยมาก หรือว่าโสตวิญญาณก็อาศัยเกิดขึ้นเพราะสัททะคือเสียงกระทบกับโสตปสาทะแล้วก็มีการได้ยิน เป็นธาตุรู้เสียงเกิดขึ้น ที่โสตปสาทะแล้วก็ดับไป เหมือนกับ การขีดไม้ขีดไฟ เวลาที่มีปัจจัยกระทบไฟก็เกิดขึ้นนิดเดียวแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นธาตุคือเสียงกระทบกับธาตุคือโสตะ ทำให้เกิดธาตุรู้เสียงเกิดขึ้นที่โสตปสาทะนิดเดียวเท่านั้นแล้วก็ดับไปไม่มีกำลังที่จะทำอย่างอื่นเลย เพราะฉะนั้นจิตนี้จึงไม่มีรูปเกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ว่าจิตใดมีรูปเกิดร่วมด้วยแล้วก็จิตใดไม่มีรูปเกิดร่วมด้วย ก็ได้แสดงไว้โดยสภาพของจิตนั้นๆแต่ไม่ได้มีพยัญชนะบอกว่าเพราะจิตดวงนั้น ไม่สั่งให้รูปเกิดหรือว่าที่รูปเกิดเพราะจิตดวงนั้นสั่ง สำหรับปัญจทวาราวชนะจิตมีรูปเกิดร่วมด้วย ก็เหตุว่าตั้งแต่ปฐมภวังค์อุปาทขณะของปฐมภวังค์และอุปาทขณะของจิตทุกดวง เว้นทวิปัญจวิญญาณ10กับอรูปาวจระวิบากจิต4อรูปาวจระวิบากจิตคือจิตที่ทำกิจปฏิสนธิในอรูปพรหมภูมิซึ่งเป็นผลของอรูปฌานกุศล เป็นการเจริญสมาธิเพื่อละรูปเพราะฉะนั้นผลก็คือว่าทำให้เฉพาะนามขันธ์สี่เป็นอรูปธรรมเกิดขึ้นในอรูปพรหม ไม่มีรูปสักชนิดเดียวเกิดในอรูปพรหมภูมิ เพราะฉะนั้นก็เว้น จิตสี่ดวงคืออรูปาวจระวิบากไม่มีรูปเกิดร่วมด้วยและทวิปัญจวิญญาณ10ดวงไม่มีรูปเกิดร่วมด้วยเพราะว่าเป็นจิตที่มีกำลังอ่อน เพราะฉะนั้นปฐมภวังค์ มีจิตตชรูปเกิดในอุปาทขณะภวังค์ดวงต่อๆไปก็มีจิตตชรูปเกิดในอุปาทขณะ ปัญจทวาราวชนะจิตที่รำพึงหรือรู้อารมณ์ที่กระทบตาหูจมูกลิ้นกายก็มีจิตตชรูปเกิดในอุปาทขณะ แต่ว่า จิต มีกำลังต่างกันเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้รูปเกิดเนี่ยก็ต่างกันด้วย ในขณะที่ปัญจทวาราวชนะจิตเกิดขึ้นไม่สามารถที่จะให้เกิดอิริยาบถหรือวิญญัตติได้ วิญญัตติก็คือ การที่จะให้รู้ความหมายทางกายหนึ่ง และก็ให้เข้าใจคำพูดด้วยวาจาหนึ่งนั่นเป็นวิญญัตติ แต่ว่าสำหรับอิริยาบถขอให้ท่านผู้ฟังคิดถึงตั้งแต่ปฏิสนธิมา ในขณะปฏิสนธิก็มีรูปเกิดร่วมด้วยแล้วจะนั่งจะนอนหรือจะยืนจะเดินคะในขณะนั้น รูปที่เกิดกับปฏิสนธิจิต เล็กน้อยเพิ่งเกิด เพราะเหตุว่าปฏิสนธิจิตก็ดี หรือแม้ปฐมภวังค์และภวังค์ดวงต่อๆไปก็ดี ไม่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวเป็นอิริยาบถใดๆทุกท่านที่เกิดมามีรูปร่างแล้ว ไม่พ้นไปจาก นั่งหรือนอนหรือยืนหรือเดิน แต่ว่าเวลาที่ปฏิสนธิจิตเกิดและมีรูปเกิดด้วยและก็ในปฐมภวังค์ก็มีรูปเกิดสืบต่อเจริญเติบโตมาเรื่อยๆปฏิสนธิจิตก็ดีภวังคจิตก็ดีหรือแม้ปัญจทวาราวชนะจิตก็ดี ไม่อาจหรือสามารถที่จะเคลื่อนไหวเป็นอิริยาบถได้ เพราะฉะนั้นจะเกิดมาอยู่อย่างไรเติบโตอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น เหมือนกับเวลานอน นอนหลับสนิทเป็นภวังคจิต รูปทรงอยู่อย่างไร ก็อยู่อย่างนั้น เพราะว่าขณะนั้นไม่มีจิตที่จะทำให้เกิดเคลื่อนไหวเป็นอิริยาบถหรือวิญญัตได้ เมื่อปัญจทวาราวชนะจิตดับไปแล้ว ก็เป็นปัจจัยให้ทวิปัญจวิญญาณเกิดขึ้นถ้าอารมณ์กระทบตาเมื่อปัญจทวาราวชนะจิตดับแล้วจักขุวิญญาณก็เห็น ถ้าอารมณ์กระทบหู ปัญจทวาราวชนะจิตดับไปแล้วก็เป็นปัจจัยให้โสตวิญญาณจิตได้ยินเสียงเกิดขึ้น ถ้าอารมณ์นั้นเป็นกลิ่นที่กระทบจมูกปัญจทวาราวชนะจิตดับไปแล้วก็เป็นเหตุให้ฆานวิญญาณเกิดขึ้นรู้กลิ่น ถ้าเป็นรสที่กระทบลิ้นปัญจทวาราวชนะวิถีจิตดับไปแล้วก็เป็นปัจจัยให้จิตเกิดขึ้นรู้รส คือชิวหาวิญญาณ ถ้าเป็นอารมณ์ที่กระทบกายประสาทะเย็นร้อนอ่อนแข็ง เมื่อปัญจทวาราวชนะจิตดับไปแล้วก็ทำให้กายวิญญาณเกิดขึ้นรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวที่กระทบกาย ทวิปัญจวิญญาณ10 ดวง เกิดขึ้นเพราะการกระทบกัน และก็ดับไปที่ปสาทรูปนั้นๆมีกำลังที่อ่อนมาก ไม่สามารถที่จะทำให้จิตตชรูปเกิดได้เลย เมื่อทวิปัญจวิญญาณจะเป็นทางตาเห็นทางหูได้ยินทางจมูกรู้กลิ่นทางลิ้นลิ้มรสทางกายรู้โผฏฐัพพะดับไปแล้ว จิตดวงต่อไปเกิดรับ รู้อารมณ์นั้นไว้ต่อ ก่อนที่จะรู้เรื่องรู้ราวหรือว่าก่อนที่จะเกิดการชอบไม่ชอบในสิ่งที่เห็น วิถีจิตจะต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วสืบต่อทำกิจต่างๆกัน เมื่อทวิปัญจวิญญาณจิตดับไปแล้วสัมปติชนะเป็นจิตที่ทำกิจรับรู้อารมณ์ต่อจากทวิปัญจวิญญาณเกิดขึ้น สัมปติชนะจิตไม่ใช่ทวิปัญจวิญญาณจิตเพราะฉะนั้นสัมปติชนะจิตมีจิตตัชรูปเกิดในอุปาทขณะแต่ว่าจิตตัชรูปที่เกิดพร้อมกับสัมปติชนะจิตนั้นไม่ทำให้เกิดเคลื่อนไหวเป็นอิริยาบถ เมื่อสัมปติชนะจิตดับไปแล้วจิตขณะต่อไป รับพิจารณารู้อารมณ์นั้นต่อจากสัมปติชนะ จิตที่ทำกิจรับพิจารณารู้อารมณ์นั้นต่อชื่อว่าสันติรณจิต จิตดวงนี้ก็มีจิตตชรูปเกิดในอุปาทขณะแต่ว่าโดยนัยยะเดียวกันนะคะคือไม่ทำให้เกิดอิริยาบถหรือ วิญญาติรูปเลย นี่ก็เป็นวิถีของจิตเกิดสืบต่อกันแล้วก็เมื่อเป็นจิตประเภทวิบากเช่นทวิปัญจวิญญาณสัมปติชนะสันติรณะ หรือแม้ภวังคจิตปฏิสนธิจิตก็ไม่เป็นปัจจัยที่จะให้เกิดเคลื่อนไหวเป็นอิริยาบถหรือว่าวิญญัตได้ เมื่อสันติรณจิตดับไปแล้วจิตดวงต่อไปคือ โวทัพนะจิตหรือมโนทวาราวชนะจิต ทำกิจมนสิการะแล้วแต่การสะสมของจิต ถ้าเป็นคนที่สะสมทางฝ่ายกุศลมากเวลาเห็นเวลาได้ยินเวลาได้กลิ่นเวลาลิ้มรสเวลารู้โผฏฐัพพะถึงแม้ว่าอารมณ์นั้นจะไม่ใช่อารมณ์ที่ปราณีตแต่กุศลจิตก็เกิดได้ สำหรับมโนทวาราวชนะจิต สามารถที่จะเป็นปัจจัยให้เกิดอิริยาบถและวิญญัติรูปได้ เริ่มตรงนี้นะคะที่ว่าจะเป็นปัจจัยให้เกิดอิริยาบถหรือวิญญัติรูป แต่ที่อิริยาบถจะเคลื่อนไหวเกิดขึ้นได้จริงหรือวิญญัติรูปจะเกิดขึ้นได้จริงนั้น ต้องถึง ชวนะจิตคือจิต ต่อจากมโนทวาราวชนะซึ่งเป็นอกุศลจิต12ดวงหรือมหากุศลจิต8ดวง สำหรับคนธรรมดาที่ไม่ใช่พระอรหันต์ เวลาที่มีการเห็นมีการได้ยินแล้วก็ย่อมจะเป็นกุศลบ้างอกุศลจิตบ้าง ขณะที่จิตเป็นกุศล ไม่ได้เกิดขึ้นขณะเดียวเหมือนอย่างจักขุวิญญาณ หรือสัมปติชนะสันติรณะโวทัพนะ จิตที่เป็นกุศล จะทำชวนะกิจแล่นไปในอารมณ์นั้น ถึง7 ครั้งในอารมณ์นั้น ขณะเหล่านี้ค่ะ ด้วยกุศลจิตบ้างอกุศลจิตบ้างเหล่านี้ทำให้เกิดอิริยาบถและวิญญัติได้ เป็นจิตตัชรูป การที่ท่านผู้หนึ่งผู้ใดเกิดความชอบใจขึ้น และก็มีกำลังเพิ่มขึ้น เป็นปัจจัยให้รูปที่เกิดจากจิตสามารถที่จะไหวไปเปลี่ยนไปเป็นอิริยาบถหรือเป็นวิญญัติรูปได้ ไม่ใช่มีใครสั่งแต่ว่าเป็นด้วยกำลังความปรารถนาซึ่งเป็นกุศลจิตหรือเป็นอกุศลจิต ถ้าปรารถนาจะทำบุญทำกุศล มหากุศลจิตเกิดแล้ว ก็ย่อมเป็นปัจจัยให้จิตตัชรูปจิตตัชวายโยธา ทำให้กายเคลื่อนไปไหวไปเป็นอิริยาบถต่างๆหรือว่าเป็นวิญญัติรูปได้ แต่แม้กระนั้นชวนะจิตซึ่งเป็นโลภะมูลจิต7ขณะโทสะมูลจิต7ขณะโมหะมูลจิต7ขณะหรือว่าเป็นมหากุศล7ขณะนี้ ก็ยังได้ทรงแสดงไว้ว่า จิตตัชรูปที่เกิดกับชวนะขณะที่หนึ่งยังไม่มีกำลังพอที่จะให้ไหวไปได้ จนกระทั่งขณะที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ผ่านไปแล้วพอถึงชวนะขณะที่7รูปซึ่งเกิดเพราะจิตในชวนะ7ขณะนั้นจึงสามารถทำให้เกิดการไหวไปได้ นี่เป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นแต่ไม่ใช่มีใครสั่งชวนะจิตดวงที่หนึ่งจะทำให้รูปไหวก็ไม่ได้เพราะเหตุว่ากำลังยังอ่อน ชวนะดวงที่สองจะทำให้รูปไหวก็ไม่ได้มีจิตตัชรูปเกิดร่วมด้วยจริงแต่ยังไหวไม่ได้ชวนะจิตดวงที่สามก็ยังทำให้รูปไหวไปไม่ได้จนกระทั่งถึงชวนะจิตดวงที่เจ็ด จึงสามารถที่จะทำให้จิตตัชวายโยธา แผ่ไปไหวไปตาม สภาพของจิตที่เป็นกุศลจิตหรือว่าเป็นอกุศลจิต เพราะฉะนั้นก็เป็นรูปที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย ตามขณะของจิตโดยละเอียดซึ่งไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดจะไปสั่งรูปได้เพราะเหตุว่า รูปไม่ใช่สภาพรู้ เมื่อไม่ใช่สภาพรู้ก็รับคำสั่งไม่ได้และเจตสิกที่เกิดกับจิตก็ไม่ใช่เพราะจิตสั่ง ถ้าเป็นวิบากจิตวิบากเจตสิกก็เกิดขึ้นเพราะกรรมในอดีตทำให้ทั้งวิบากจิตและวิบากเจตสิกนั้นเกิดร่วมกัน และสำหรับผู้ที่กำลังเจริญฌาน เจริญสมถภาวนาจนกระทั่งเกิดฌานจิตเป็นรูปาวจระกุศล สำหรับผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์เป็นรูปาวจระกิริยาสำหรับผู้ที่เป็นพระอรหันต์เป็นอรูปาวจระกุศลเป็นฌานขั้นอรูปฌาน สำหรับผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์และเป็นอรูปาวจระ กิริยาสำหรับผู้ที่เป็นพระอรหันต์ หรือแม้ในขณะที่มรรคจิตเกิดขึ้นผลจิตเกิดขึ้น ในขณะนั้นก็ไม่ทำให้เกิดวิญญัตไม่สามารถที่จะ มีกายวิญญัตหรือวจีวิญญัตได้แต่ว่ามีจิตตัชรูปที่อุปถัมภ์อิริยาบถที่เป็นอยู่ให้ดำรงอยู่ได้ เนี่ยค่ะก็เป็นความละเอียดเพราะเหตุว่ากำลังนอนหลับไม่สามารถที่จะอุปถัมภ์อิริยาบถ แต่ว่าเวลาที่เป็นฌานจิตไม่ใช่จิตที่เป็นภวังค์ กำลังผิดกันแล้ว มีจิตตัชรูปในขณะนั้นซึ่งอุปถัมภ์อิริยาบถแต่ว่าเพราะเหตุว่าเป็นจิตที่ไม่รับรู้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นปัจจัยให้เกิดวิญญัตติรูปเพียงแต่ว่าสามารถที่จะอุปถัมภ์อิริยาบถให้ดำรงอยู่ได้ ไม่เหมือนกับเวลาที่เป็นภวังคจิต และสำหรับ การยิ้มก็เป็นรูปเกิดขึ้นเพราะ โสมนัสจิต คือจิตที่ประกอบด้วยโสมนัสเวทนา และสำหรับการที่จะให้รูปเกิดขึ้นไหวไปนั้นพระอรรถกถาจารย์ก็ได้แสดงไว้ว่า เมื่อถึงมโนทวารวิถีเพราะเหตุว่าทางปัญจทวารวิถีนั้นถึงแม้ว่าจะมีความพอใจ ความพอใจนั้นก็ไม่ถึงกับจะทำให้รูปเป็นการยิ้มแย้มได้แม้แต่การยิ้มก็เกิดเพราะจิตโสมนัส บังคับไม่ได้สั่งไม่ได้ แต่ถ้าเป็นโทสะมูลจิตประกอบด้วยโทมนัสเวทนา ทำให้เกิดการร้องไห้ ไม่ใช่ทำให้เกิดการยิ้มแย้ม นี่ก็เป็นไปตามปัจจัยตามสภาพของจิตนั้นๆซึ่งไม่ใช่สั่งเมื่อจิตชนิดนั้นเกิดขึ้นแล้วเป็นปัจจัยทำให้รูปชนิดนั้นเกิดขึ้น ชีวิตของท่านในวันหนึ่งวันหนึ่ง มีภวังคจิตเกิดมากและก็มีวิถีจิตเกิดสืบต่อกันที่จะทำให้มีการเห็นการได้ยินการได้กลิ่น การลิ้มรสการรู้โผฏฐัพพะการคิดนึกทางใจและก็ขณะใดที่จิตตชรูปสามารถที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวเป็นอิริยาบถและขณะใดไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวอิริยาบถได้ที่ว่า ถ้าจิตสั่งได้ก็จะต้องมีฝ่าย ที่จะต้องรับคำสั่งนั้น รูปรับคำสั่งได้หรือไม่เพราะอะไร รูปรับคำสั่งไม่ได้เพราะรูปไม่ใช่สภาพรู้ จิตรับคำสั่งได้หรือไม่เพราะอะไร จิตก็รับคำสั่งไม่ได้เพราะว่าจิตแต่ละดวงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยทั้งหมด เช่นปฏิสนธิจิตจะเกิดก็เพราะกรรมในอดีตเป็นปัจจัย เมื่อปฏิสนธิจิตดับไปแล้วจิตดวงต่อไปจะเป็นเห็นเป็นได้ยินไม่ได้ยังไม่มีปัจจัยที่จะให้เห็นทันทีได้ยินทันทีเมื่อปฏิสนธิจิตดับไปแล้ว เป็นปัจจัยให้ภวังคจิตเกิดขึ้นไม่ได้สั่งค่ะแต่ว่ามีปัจจัยของจิตแต่ละดวงที่จะทำให้จิตดวงต่อไปเกิดขึ้นทำกิจการงานสืบต่ออย่างไร เป็นเรื่องของสภาพธรรมะที่เป็นอนัตตา สามที่ว่าเจตสิกรับคำสั่งได้หรือไม่เพราะอะไร เจตสิกก็เกิดกับจิตทุกดวงและก็ดับไปพร้อมกันด้วยกับจิตทุกดวง คือเกิดพร้อมกันและก็ดับพร้อมกันก็ไม่ได้รับคำสั่งอะไรจากจิต ส่วนที่ว่าเมื่อรูปจิตเจตสิกรับคำสั่งไม่ได้การที่เราเดินยืนนั่งนอนเคลื่อนไหวอิริยาบถต่างๆตลอดจนพูดจาได้นั้นเป็นเพราะอะไรเป็นเหตุปัจจัย ก็แล้วแต่ประเภทของจิต ถ้าเป็นโทสะมูลจิตก็ทำให้เกิด รูปร้องไห้ได้ถ้าเป็นโสมนัสก็ทำให้เกิดรูป ยิ้มแย้มหัวเราะได้ถ้าเป็นอกุศลจิตก็ทำให้เกิดรูปเคลื่อนไหว กระทำกรรมต่างๆที่เป็นอกุศลกรรมได้ ถ้าเป็นกุศลจิตก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้รูปเคลื่อนไหวทำกรรมที่เป็นกุศลกรรมได้ แต่ไม่มีจิตที่สั่ง
ขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างมากที่ช่วยอธิบายชี้แจงเรื่องจิตนี้สั่งได้หรือไม่ได้ ท่านอธิบายตั้งแต่ปฐมภวังค์เป็นนู่น ทำให้ ผมซึ่งเป็นนักศึกษา อย่างน้อยอยู่ก็ทำให้เข้าใจแจ่มแจ้งดีขึ้นกว่าเก่า แล้วก็ผมก็เข้าใจว่าอีกหลายท่านก็คงจะเข้าใจดีขึ้น แต่ความจริงความมุ่งหมายนั้นผมก็ไม่ประสงค์จะให้ท่านอาจารย์อธิบายละเอียดละออถึงขนาดนั้น ผมก็อยากจะทำความเข้าใจอย่างที่ผมเป็นนักศึกษายังอ่อนอยู่ ก็เพียงจะสรุปว่าเรื่องจิตสั่งนี้นะท่านอาจารย์สรุปได้ว่าจิตนั้นไม่มีอำนาจที่จะไปสั่งอะไรได้หรอก จิตจะสั่งให้รูปเคลื่อนไหวไปมาได้หรือให้รูปทำอะไรได้หรือไม่นั้นท่านก็ว่าสั่งไม่ได้ ทีนี้ ผม ได้ไปฟังการบรรยายธรรมะหรือสนทนาธรรมในที่หลายแห่ง ท่านผู้บรรยายธรรมมักจะใช้คำพูดว่าจิตสั่งอย่างเป็นต้นว่าที่เราเดินหรือว่าเราเหยียดแขนงอแขนเข้ามานี่ก็เป็นไปด้วยอำนาจของจิตสั่งก็ทำให้สงสัยว่าจิตนี้มีสั่งได้หรือมีอำนาจสั่งได้จริงหรือไม่ ผมก็ลองกลับไปนั่งคิดดูว่าเอ๊ะถ้าจิตสั่งได้นี่ผมนี่มันแก่แล้วลองสั่งให้หนังมันหายเหี่ยวซิ มันก็ไม่เหี่ยวไม่หายเหี่ยวมันก็ยังเหี่ยวอยู่นั่นเอง ผมงอกสั่งให้มันดำมันก็ไม่ดำนี่ก็แสดงว่าจิตมันสั่งรูปไม่ได้นะครับ แต่ว่าทีนี้เมื่อฟังท่านอาจารย์บรรยายอย่างนี้นะถ้าไปฟังธรรมะที่เขาบรรยายที่ไหนว่าจิตสั่ง แล้วก็เราก็ทำความเข้าใจที่นี้เสียอย่างนี้ว่าจิตนั้นสั่งไม่ได้โดยสภาวะ จิตโดยสภาวะธรรมแล้วมีหน้าที่รู้อารมณ์เท่านั้น ก็ทำให้ คลาย ข้อสงสัยไปได้โดยเฉพาะเรื่องจิตจะรับคำสั่งจากจิตเองได้หรือไม่นั้นท่านก็บอกว่าจิตนี้โดยสภาวะแล้วก็มีหน้าที่รู้อารมณ์เท่านั้นเองมันก็สั่งกันไม่ได้ เจตสิกเราเจตสิกก็ต้องอาศัยจิตถ้าจิตไม่เกิดเจตสิกก็ไม่เกิด ก็สั่งเจตสิกก็รับคำสั่งไม่ได้เหมือนกัน ก็เป็นอย่างนั้นก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ครับ
เรื่องรูปที่กาย เหมือนกับรูปภายนอกทุกประการ คือว่ารูปภายนอกไม่ใช่สภาพรู้ฉันใด รูปที่กายทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้าก็ไม่ใช่สภาพรู้ เป็นรูปธรรมเหมือนกัน เพียงแต่ว่าปรากฏความต่างกัน เพราะเกิดจากสมุฏฐานต่างกัน ที่กายมีรูปที่เกิดจากกรรมที่รูปภายนอกไม่มี เช่นจักขุปสาทะ โสตปสาทะ ฆานะปสาทะ ชิวหาปสาทะ กายปสาทะ รูปภายนอกไม่มี เพราะเหตุว่ารูปภายนอกนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะกรรมเป็นสมุฏฐาน แต่ว่ารูปที่กาย เกิดขึ้นเพราะกรรมเป็นสมุฏฐานก็มี เกิดขึ้นเพราะจิตเป็นสมุฏฐานก็มี เกิดขึ้นเพราะอุตุเป็นสมุฏฐานก็มี เกิดขึ้นเพราะอาหารเป็นสมุฏฐานก็มี เพราะฉะนั้นทำให้รูปนี้เป็นรูปที่มีชีวิต